สำหรับวัดชัยพระเกียรตินะครับ อยู่ในถนนกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับวัดสำคัญหลายๆแห่งรวมไปถึงวัดพระสิงห์ด้วยสำหรับวัดชัยพระเกียรตินะครับ เชื่อกันว่าสร้างกันมาตั้งแต่สมัยยุคอาณาจักรล้านนาในช่วงของยุคทองเลยล่ะครับผมโดยที่ตัววัดแห่งนี้ถ้าไล่เรียงตาม ปฏิทินก็จะต้องบอกว่าสร้างกันตั้งแต่สมัยพระนางมหาเทวีจิรประภาเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าพระพุทธรูปที่อยู่ใน วิหารนั้นสร้างขึ้นมาในสมัยนั้นนะครับ เพื่อบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับเชียงใหม่นั่นเอง ซึ่งชื่อของพระพุทธรูปนี้มีชื่อว่าองค์พระเจ้าห้าตื้อหรือองค์พระเจ้าน้ำหนัก5 ตันนั่นเองนะครับผมและต่อมาในสมัยของพระเจ้าเมกุติ กษัตริย์เชียงใหม่ในยุค สุดท้ายก่อนที่จะอยู่ภายใต้การยึดครองของพม่านะครับ พระองค์ก็ได้บูรณะซ่อมแซมวัดแห่งนี้ และเราก็เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในวัดที่ถูกกล่าวถึงในโคลงนิราศหริภุญชัยนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าแต่เดิมชื่อของวัดแห่งนี้ มีชื่อว่า วัดชัยผาเกียรตินะครับผมซึ่งเป็นชื่อของน่าจะเป็นชื่อของขุนนางพม่านะครับ ที่ร่วมบูรณะซ่อมแซมวัดแห่งนี้จวบจนกระทั่งในปัจจุบัน